อ่ะไปดูอีกหนึ่งชนิดกีฬาที่ถูกพูดถึงกันเยอะเหมือนกันก็คือปันจักสีลัต
อืม
โดยพีรพลของไทยนะครับโดนริบเหรียญทองซีเกมส์หลังถูกประท้วงก่อนขึ้นรับเหรียญรางวัลครับ นี่ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่ฮือฮาอีกหนึ่งประเด็นนะครับ
ค่ะ
การแข่งขันกีฬาปันจักสีลัตเมื่อวานนี้ก็ชิงชัยกันวันสุดท้ายครับที่ Impact Challenger Hall เมืองทองธานีไฮไลท์อยู่ในประเภทต่อสู้รุ่นน้ำหนักไม่เกิน หกสิบห้า กิโลกรัมชายรอบชิงชนะเลิศนะครับเป็นการพบกันระหว่าง ปืนพีรพลมิตรสารแชมป์เก่าจากไทยพบกับมาซุกิมูฮัมหมัดอิซูอิรฟานจากมาเลเซียครับ เดี๋ยวรูปเกมในสองยกแรกเนี่ยเป็นนักกีฬาจากมาเลเซียที่เริ่มต้นได้ดีกว่าทำแต้มทิ้งห่างพีรพลของไทยไปแต่ว่าพีรพลก็ไม่ยอมง่ายๆนะครับในยกสุดท้ายเนี่ยเร่งเครื่องออกอาวุธทำแต้มไล่ขึ้นมาก่อนจะมาเบียดแซงขึ้นนำไปได้ในช่วงท้ายยก ซึ่งแม้ว่าฝั่งมาเลเซียจะพยายามประท้วงว่าวีรพลเนี่ยออกนอกเส้นในช่วงท้าย แต่คำประท้วงก็ไม่เป็นผลเนื่องจากเมื่อกรรมการดูภาพช้าแล้วเห็นว่าพีรพล ออกจากเส้นหลังจากที่หมดเวลาไปแล้วครับ ทำให้พีรพลมิตรสารชนะมาสุกิมูฮัมหมัดอิซูอิรฟานไป หกสิบต่อห้าสิบเจ็ด คะแนนคว้าเหรียญทองไปครองนี่ครับ ตอนนี้เนี่ยก่อนเกมจะจบนะครับก็เริ่มมีเสียงอื้ออึงจากข้างสนามนั่นแหละครับ ทีนี้ช็อตสำคัญคือออกจากสนามเนี่ย ในช่วงเวลาไหนซึ่งเขาพยายามประท้วงนะครับ แต่ว่าผู้ตัดสินเนี่ยบอกว่าออกไปหลังจากที่หมดเวลาแล้ว นั่นแหละครับอย่างที่บอกไปว่าคำประท้วงครั้งแรกของมาเลเซียเนี่ยถูกปฏิเสธกลับมา แต่พวกเขาก็ยังไม่ยอมแพ้ครับยื่นประท้วงอีกครั้งยื่นประท้วงอีกครั้งก่อนพิธีมอบเหรียญรางวัลจะเริ่มขึ้นเนี่ยครับแต้มจบไปแล้วที่หกสิบต่อห้าสิบเจ็ดนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ย ในการยื่นประท้วงก่อนพิธีมอบเหรียญรางวัล กรรมการเนี่ยครั้งแรกเนี่ยไม่สำเร็จก่อนนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ย ยื่นก่อนขึ้นรับเหรียญครับตอนนี้เราก็มั่นใจแล้วครับพีรพล ก็ชูธงชาติไทย แล้วก็ถือว่าทำได้ตามเป้าหมายนะครับกับการ ได้เหรียญทอง หลังจากนั้นเนี่ยก่อนพิธีรับเหรียญขึ้นรับเหรียญรางวัลนะครับ ทางฝั่งมาเลเซียประท้วงอีกครั้ง ซึ่งคราวนี้ปรากฏว่ากรรมการยอมรับคำประท้วงของมาเลเซียครับ และกลับคำตัดสินให้มูฮัมหมัดอิสซูเป็นฝ่ายชนะและได้เหรียญทอง ส่วนพีรพลมิตรสารอกหักได้เพียงแค่เหรียญเงินเท่านั้นนะครับ ทำให้ทีมปันจักสีลัตไทยก็จบทัวร์นาเมนต์ซีเกมครั้งนี้ด้วยผลงานสามเหรียญทองจากเดิมที่จะได้สี่เหรียญทองนะครับ โอ้ถือว่าน่าเสียดายนะครับก็มีการยื่นประท้วงกันจริงๆกับสองรอบด้วยนะ
ค่ะ
ตั้งแต่ตอนที่จะจบเกมจบเกมไปก็สุดท้ายก็พอไม่รับปุ๊บเราก็ชูธงกันแล้วนะครับปรากฏว่าก่อนขึ้นรับเหรียญรางวัลนี่ประท้วงอีกรอบคราวนี้กรรมการรับคำตัดสินคำประท้วง
อืม อืม ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายก็เปลี่ยนคำตัดสินนั่นเอง
อืม
อ่ะก็เกิดขึ้นได้ในการแข่งขันกีฬานะก็อย่างที่บอกไปอย่างมวยเนี่ย
ค่ะ
เรามีโอกาสชนะไม่ได้
อืม
อ่ะอย่างรอบนี้เราจะขึ้นรับเหรียญรางวัลอยู่แล้วโอปอ
ค่ะ แต่ก็อ่ะ
เออ ครับ
ก็ว่ากันไปตามนั้นน่ะนะคะ